สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเอ่อมาที่ นะตึกแห่งหนึ่งนะครับ มาก่อนที่จะใส่เฟซชิลด์นะครับให้กับเพื่อนๆเนี่ยวันนี้ก็มีไลฟ์สดนะครับมันจะมีนะฮะ ตัว สิ่งหนึ่งของประเทศไทยที่เจ๋งมากๆเลยนะฮะ ศิลปะอย่างหนึ่งที่เจ๋งมากๆไม่ใช่มวยไทย นะฮะไม่ใช่อาหารไทยแต่นะมันฮิตมากในประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วมันสร้างค่าสร้างนะฮะสิ่งต่างๆให้กับประเทศญี่ปุ่น นะฮะเอาความเป็นไทยมาผสมผสานระหว่างนะฮะมาผสมผสาน ความเจ๋งนะฮะ เรากำลังจะเดินมาตรงนี้ครับ มาในแห่งหนึ่งนะฮะ เพื่อนๆคิดว่ามันคืออะไรครับเพื่อนๆคิดว่าอะไรตอนนี้เราอยู่บนตึกแห่งหนึ่งนะฮะวิวจะเป็นแบบนี้ครับวิวจะเป็นแบบนี้ นะฮะตอนนี้เราอยู่บนตึกแห่งหนึ่งนะครับวิวจะเป็นแบบนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับคุณ สุกัญญาคุณอุทัยคุณฮิราเตะ คุณฮิราเตะนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออ นะฮะ วันนี้นะฮะจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักศิลปะของประเทศไทยเรานะฮะ แล้วคนญี่ปุ่นชอบมากๆนะฮะแล้วเอามาสร้างคุณค่าได้อีก คือเอาศิลปะของประเทศไทยมาสร้างคุณค่ามันเราเคยไปถ่ายมวยไทยเรียบร้อยแล้วและเราเคยไปถ่าย นะฮะถ่ายมวยเรียบร้อย เราถ่าย อาหารไทยเรียบร้อยแต่อีกอันหนึ่งที่เราไม่เคยไปถ่ายกันคืออะไรไหมฮะ สุดเจ๋งแล้วบ้านเราเนี่ยนะฮะรู้กันแต่ก็ไม่รู้กันว่ามันเจ๋งขนาดไหนจนคนญี่ปุ่นนะฮะ ฝึกจริงใช้จริงนะฮะมันคืออะไรฮะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้เห็นกัน ได้อยากดูยังอยู่ในอยากดูยังอยู่ในที่นี่ครับอยู่ในที่นี่อยู่ในที่นี่อยู่ในตึกนี้นะอยู่ในตึกนี้ประจำนี่นะฮะเข้าไปดูกันยังพร้อมไหมก่อนที่เข้าไปดูนะฮะ ศิลปะเจ๋งๆของบ้านเราเนี่ยคนญี่ปุ่นมาใช้แล้วมาสร้างคุณค่าแล้วไปเรียนจากประเทศไทยมามันคืออะไรครับเดี๋ยวผมเข้ามาดูข้างในกันดีกว่าพร้อมกันถ้าเป็นประโยชน์ช่วยแชร์ด้วยนะครับ เข้ามานะเข้ามานะเข้ามานะ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมเขาก็ทำอะไรกันอยู่ไม่กล้าพูดดังนะครับ แต่เพื่อนๆคงได้ยินเสียงผมชัดเจนเพราะติดไมค์อยู่นะครับ ติดไมค์กันอยู่ ติดไมค์กันอยู่นะครับ โอเคเขากำลังทำอะไรกันอยู่รู้ไหมเพื่อนๆ เขากำลังทำอะไรกันอยู่นี่คือไลฟ์สดกันนะฮะและมีบรรยากาศที่ทำกันอยู่ นั่นคืออะไรครับนั่นคือ <coughs> จะโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็น นี่ดูนี้ดูนี้ ดูนี้นะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนี้ก่อน สวยไหมฮะสวยไหม เขาเอามาดัดแปลงปรับปรุงใหม่ <coughs> นั่นคือการแกะสลัก ผลไม้ แกะสลัก สบู่ แล้วเดี๋ยวนี้ญี่ปุ่นเขาใช้นะฮะการแกะสลักผลไม้ที่สวยงามแบบนี้นะฮะนี่การจะ นี่บ้านเราคนไทยเราเพื่อนเราเนี่ยทำได้ถึงขนาดไหน กว่าจะเรียนได้ใช้เวลาสิบปีนะเนี่ยนะฮะ แล้วบอกว่านะฮะ เพื่อนๆลองคิดดูนะว่าคนไทยเราเนี่ยนะฮะอาจารย์เก่งๆเนี่ยนะฮะ ฝีมือเนี่ยต้องระดับโลกระดับ นะฮะ แล้วคนทั่วโลกต้องมาฝึกกันน่ะที่ประเทศไทยกัน คนทั่วโลกมาฝึกที่ประเทศไทยกัน นะครับ คนทั่วโลกมาฝึกที่ประเทศไทยกันแล้วแล้ว แล้วทำถึงขนาดนี้ได้นะฮะ และนี่ก็คือ คนญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่นนะที่มาเรียนรู้กันแล้วก็อยากจะนะฮะ เอามาทำเป็นธุรกิจในประเทศญี่ปุ่นและสอนความเป็นวัฒนธรรมให้กับ ชาวญี่ปุ่นนะเอา วัฒนธรรมของไทยนะฮะเขาบอกว่าการแกะสลักเนี่ยนะฮะธรรมดาแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูต่อนะ การแกะสลักเนี่ยธรรมดาแล้วนะ นี่เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน นี่คืออาจารย์ครับนี่คืออาจารย์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่อาจารย์ใช้เวลาฝึกประมาณ 何年ぐらい練習してたんですか
練習ははちねんかんタイで、はい、
はちねんฝึกปีแปดปีเข้ามาเป็นนะ
来ました。
แล้วอาจารย์ใช้ผลไม้พิเศษแล้วก็ได้ไอเดียพิเศษบอกว่าเอาไอเดียจากไหน ไปดูตู้ไปดู โทรศัพท์ไปดูประตูไปดูเสื้อแล้วมาแกะสลักเป็นออกแบบไอเดียต่างๆขึ้นมาอีกเดี๋ยววันนี้ก็จะให้สัมภาษณ์อาจารย์นะครับ ดูนี่ดูความความละเอียดดูความละเอียดดูความละเอียด ดูความละเอียดครับ ไอ้ความละเอียดเนี่ยนะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่ามาจากประเทศไทยท่านบอกนะครับว่า เอ่ออียิปต์นะอียิปต์นะไม่สามารถที่จะ เลียนแบบของเราได้ของเราละเอียดกว่าเยอะเลยนะครับ เรียนこんにちは。今何人ですか？
にひゃくごじゅう。
あ、にひゃくごじゅうにんですね。
ライブです。
これ今ライブ？
ライブです。タイの人とつながってます。
何ライブですか？ラインライブですか？
えっと、Facebook ライブ。Facebook。 <laughs> そうです。皆さんは <clears throat> นะอาจารย์ทุกคนลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยกำลังนะฮะเรียนกันกันที่นี่ครับท่านติดและเคยอยู่ที่ประเทศไทยมาก่อนนะฮะเพื่อนๆมีคำถามอะไรอยากทราบไหมครับ皆さんはタイにどれぐらい住んでるんですか？
ハッピーか。
ห้าปี 皆さんは
住んだことはないです。
住んだことない。おー。
でも旅行に行ったことあります。
はい。ลองดูครับขอดูนะว่าสวย見せてもらえます？
はい。今こんな感じ。
もうもっと近くも見せても、ももっと近くも。
もっと。どう？こんくらい？
うん、
見えるかな。
こうですね、こうですね。
はーい。
ちょっと待ってください。อย่างนี้เลยฮะ อย่างนี้เลยฮะこれぐらい見せるอย่างนี้ฮะ นี่คือคนどれぐらい練習したโอ้โหละเอียดมากดูดิどれぐらいโหละเอียดมาก เพื่อนๆทำได้ไหมนี่คือคนญี่ปุ่นนะเขาบอกฝึกどれぐらい練習したんですか
練習、カービングを始めて
はい
からはじゅうに、さんねんじゅうに、さんねんね。
はい
じゅうに、さんねん。
สิบสองปียืนไง
うん。
โอ้โห
まだまだ。
ฮะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาถ่ายอาจารย์คนญี่ปุ่นที่เผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้กับพวกเรา แล้วก็ดูนะว่ารู้ไหมว่านะดอกไม้เนี่ยบ้านเราเนี่ยนะฮะการแกะสลักแบบพวกเราเนี่ยนะธรรมดาแล้วนะนี่นี่ดูดินี่อันนี้ห้าครั้งนะห้าครั้งเรียนมาห้าครั้งนี่นี่ของของจริงจะเป็นอย่างนี้สวยไหมนะฮะนี่แต่ละคนอยากจะบอกเพื่อนๆว่านะอยากบอกเพื่อนๆว่าว่ามีมีในอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าอยากจะบอกเพื่อนๆครับว่าศิลปะของประเทศไทยเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนและมันเจ๋งขนาดเนี้ยไม่มีใครเผยแพร่รายการดูให้รู้เนี่ยแหละจะต้องไปเผยแพร่ให้รู้จักว่าของไทยเจ๋งขนาดไหนเจ๋งไม่พอคนต่างชาติคนไม่ใช่ญี่ปุ่นอย่างเดียวนะคนเกาหลีคนอะไรต่างๆเนี่ยชอบของไทยแล้วมาเพิ่มคุณค่าให้อีกเนี่ยนะฮะแล้วคุณครูของประเทศไทยนะเพื่อนๆลองคิดดูนี้คุณครูของประเทศไทยเนี่ยเขามีศิลปะที่ดีมีศิลปะที่เจ๋งขนาดไหนแต่ไม่มีใครช่วยส่งเสริมไม่มีใครให้ได้เห็นขนาดนี้เพราะฉะนั้นผมถึงอยากจะบอกว่าเราจะต้องช่วยกันพัฒนาประเทศไทยและช่วยกันให้เผยแพร่ความเจ๋ง <coughs> ของประเทศไทยให้กับต่างชาติได้เห็นและคุณครูคนนี้เป็นคุณครูที่รักประเทศไทยมากๆและสนใจที่จะต้องเผยแพร่ความเป็นไทยโดยการสวยมิสไเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูใบใบประกาศนะจากจากที่อื่นครับเจ๋งครับแล้วรู้ไหมครับว่าดอกหนึ่งที่นะทำในประเทศไทยเนี่ยนะฮะดอกหนึ่งที่ทำในประเทศไทยนะฮะก็อาจจะขายไม่กี่บาทประมาณหกสิบบาทนะฮะแต่รู้ไหมที่เนี่ยดอกหนึ่งอะสบู่อันหนึ่งนะฮะแบบเนี้ยขายอันละอันละหมื่นเยนนะอันละหมื่นเยนสามพันบาทครับเพราะนั้นคุณต้องสร้างคุณค่าให้กับชาวไทยสร้างคุณค่าให้กับประเทศครับมาดูนี่กันนี่ท่านได้ได้รับรางวัลพิเศษด้วยนะแต่ละรางวัลนะฮะแล้วรู้ไหมครับว่าพวกการแกะสลักพวกนี้นะฮะ การแกะสลักพวกนี้เพื่อนๆมันโด่งดังไปในนะร้านอาหารสุดหรูด้วยเพราะร้านอาหารสุดหรูเนี่ยนะฮะมันโด่งดังได้ก็เพราะว่านะฮะมันทำให้อร่อยได้อาหารเป็นความอร่อยตาอร่อยใจแล้วก็อร่อยกายเพราะนั้นการแต่ง การออกแบบสบู่พิเศษอย่างเงี้ยนะฮะทำให้อาหารเนี่ยเจริญอาหารมากขึ้นคนก็อยากกินมากขึ้น นะฮะแล้วท่านบอกว่าไอเดียการแกะสลักเนี่ยท่าน เรียนรู้จากประเทศไทยและอาจารย์ประเทศไทยเนี่ย <coughs> แล้วท่านก็มาปรับปรุงอีกให้มันสวยขึ้นอีก ซึ่งนะฮะ เธอก็ไปเอาไอเดียจากที่นู่นที่นี่นั่นมาผสมกันถามว่า แซงอาจารย์คนไทยหรือเปล่า ท่านบอกว่าโอ้โห อาจารย์คนไทยนี่สุดยอดมากจะทำยังไงก็แซงอาจารย์คนไทยไม่ได้ นะฮะแต่หน้าที่ของอาจารย์ญี่ปุ่นคนนี้เป็นหน้าที่ที่เขาจะเอานะฮะความเป็นไทยเนี่ยมาเผยแพร่ให้กับคนญี่ปุ่นได้เห็นกันนี่ก็คือเป็นสะพานเชื่อมระหว่างนะฮะให้ของไทยเจ๋งอยู่แล้วแต่ไม่มีใครเอาไปเผยแพร่ แต่ของไทยจะต้องนะถูกเผยแพร่โดยคนญี่ปุ่นเพราะเขารู้ว่าจะทำยังไงการตลาดยังไง โอเคเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่ออีกทีนึงนะฮะนี่ก็คือ ถ้าเป็นประโยชน์ก็นะมาแชร์กันเพื่อนๆคิดไม่ออกใช่ไหมว่าสบู่ที่แกะสลักพวกเนี้ยเอามาสร้างเงินสร้างรายได้สร้างธุรกิจได้เพื่อนๆถ้าไม่เคยดูอย่างพวกนี้มาก่อนเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นอาจจะไม่รู้มาก่อน นะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของที่เราเคยมีอยู่แล้วแต่เราไม่เคยรู้สึกว่ามันเจ๋งไม่เคยรู้สึกว่ามันสร้างค่าได้สร้างรายได้ได้เพื่อนๆก็จะคิดไม่ออกกันเพราะฉะนั้นรายการดูให้รู้นี่แหละจะเป็นรายการนะที่ผมนะฟูจิสอนทำธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเช่นกัน ในการจะทำ ไอเดียต่างๆที่ไม่เคยเห็นใน ในต่างประเทศตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่อยู่ที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นของพวกนี้จะไปอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่สุดยอดเป็นเรื่องที่เจ๋งมากๆนะฮะถึงขนาดคนญี่ปุ่นต้องมาเรียนกันนะฮะ นั่นแหละครับขอบคุณคุณสลากิจนะครับคุณวันเพ็ญนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกนะครับเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆเลยแล้วก็สร้างคุณค่าความเป็นไทยให้คนต่างชาติได้เห็น แล้วลองคิดดูครับว่าไอ้ไอ้ซีนพวกเนี้ยที่ผมแนะนำแล้วไลฟ์สดให้กับเพื่อนๆได้เนี่ย แล้ว ถ้าชาวไทยได้เห็นกันหรือวัฒนธรรมคนอื่นได้เห็นกันก็จะได้เอามาใช้ช่วยกันเผยแพร่ได้อีก นะครับเราไปถ่ายเรื่องลำไทยมวยไทย แกะสลักไทยครับ โอเค เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีครับสวัสดีคุณนิตวัน แล้วก็คุณสิริคุณคิริ คุณบดินคุณบดินสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกันอีกทีครับไปดูกันอีกที น่ารักมากทุกคนเยี่ยมมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของ
กองหน้าพี่
มันไม่
ก็คือจะเป็นเทรนด์นี้แล้วก็แกก็จะทำไปเรื่อยๆเลย แกอยู่
สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า แอท ฟูจิ FUJISAKI ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ